One News ตรงไปตรงมา
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณ 10 โมงเช้าทางผู้บริหารของบริษัทเมกาแพลเน็ตจำกัดก็จะเปิดโต๊ะแถลงข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้แน่นอนว่ามีผู้เสียชีวิตถึง 8 คนด้วยกันซึ่งในวันนี้ญาติของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในอาคาร SCB 2 ครอบครัวได้เดินทางมาติดต่อขอรับศพโดยบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆจากผู้ที่เกี่ยวข้องครับ ครอบครัวนายสายฝนแล่นโคตรและนางสาวกนิกาสินสิริสองสามีภรรยาที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุระบบอัคคีภัยขัดข้องในอาคาร SCB Park เดินทางมาติดต่อรับศพทั้งสองที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา นางสาวคำแสนแล่นโคตรอาของนายสายฝนเปิดเผยว่านายสายฝนมีประสบการณ์ทำงานเกี่ยวกับระบบป้องกันอัคคีภัยและเคยได้ไปทำงานต่างประเทศมาแล้วเชื่อว่าสาเหตุไม่น่าจะเกิดจากความประมาทส่วนความช่วยเหลือจากผู้รับเหมาและธนาคารไทยพาณิชย์โทรศัพท์ติดต่อมาแล้วแต่ให้สำรองออกค่าใช้จ่ายไปก่อนและยังไม่ได้รับเงินตามที่ธนาคารประกาศไว้รายละ 100,000 บาทสำหรับผู้เสียชีวิต 30,000 บาทสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ค่ารถค่าอะไรอีกเราไม่มีเงินมา แล้วธนาคารว่าจะมาติดต่อก็ไม่เห็นมา ก็โทรมาเฉยๆแล้วบอกว่าขนาดเงินซื้อโลงศพยังไม่มีเลยพี่ให้พี่ช่วยหน่อยแล้วกัน เพราะหนูบัตรอยู่ต่างจังหวัด
ทางธนาคารได้มีการติดต่อพูดคุยอะไรกับเรา
เขาโทรมาบอกว่าพี่ก็สำรองจ่ายไปก่อนบอกหนูไม่มีเงินหรอกพี่ ว่ามาก็รีบมาอยู่แล้วเพราะว่าเรารู้ข่าวเราก็ต้องมาอยู่แล้วใช่ไหมเราไม่ได้เตรียมอะไรหรอก นี่ว่าเหมารถเขามา
ด้านนายสมศักดิ์สินสิริน้องชายของนางสาวกนิกากล่าวว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ลูกสาวของทั้งสองเป็นเด็กกำพร้าและจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีความช่วยเหลือจากเจ้าของบริษัทและธนาคารเช่นกัน ขณะที่วันนี้ญาติของผู้เสียชีวิตได้ทยอยมาติดต่อขอรับศพทั้งหมดแล้ว
One News ตรงไปตรงมา